เหรียญเนื้อเงินขัดเงา เจ้าแผ่นดิน พ่อหลวงรัชกาลที่เก้า ด้านหน้า พระบรมรูปรัชกาลที่เก้า ริมขอบเหรียญด้านบนมีข้อความเขียนว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า ริมขอบเหรียญด้านล่าง มีข้อความระบุพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เจ้าแผ่นดิน พศสองพัน ห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นเหรียญเนื้อเงินขัดเงา สภาพเหรียญสวยๆนะครับ วิงวิงนะครับแบบนี้ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดมิลลิเมตรครับ โดยประมาณนะครับ ยี่สิบแปดมิลลิเมตร เป็นเหรียญที่หา ยากพอสมควรครับ น่าหาเก็บสะสมครับ เป็นเหรียญสวยงามนะครับ ชื่อเหรียญก็ น่าสะสมแล้วนะครับ เหรียญเจ้าแผ่นดินนะครับ พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า คือปีที่ครองราชย์ ครบ ห้าสิบ ห้าสิบ พรรษานะครับ ห้าสิบ ปีครับ ขอบเหรียญจะเรียบนะครับ ขอบเรียบ ครับ ขอบเรียบนะครับ สำหรับด้านหลังก็จะเป็นรูป ฉลองศิริราชครบ ห้าสิบ ปีนะครับ ครองราชย์ ครบ ห้าสิบ ปีนะครับ เป็นรูปช้างคู่นะครับ นี่นะครับ ฉลองศิริราชครบ ห้าสิบ ปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ นี่ครับ เป็นรูป นี้นะครับ เป็นเนื้อเงินขัดเงา เป็นเหรียญที่สวยงามนะครับ ที่ริมขอบเหรียญด้านล่าง ก็มีข้อความเขียนว่าฉลองศิริราช สมบัติครบ ห้าสิบ ปีครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินขัดเงา ขอบเรียบ สวยงามนะครับ สำหรับเหรียญนี้ ถ้าหากว่า ไม่จำเป็นก็อย่าไปจับ หน้าเหรียญนะครับ เพราะว่าเหรียญจะเป็นรอยเป็นคราบแล้วก็ จะ เช็ดหรือทำความสะอาดก็ไม่ออกนะครับ ก็จะติดกับเหรียญไปอย่างนั้นเลยนะครับ จะทำให้เหรียญไม่สวยนะครับ พยายาม ใส่ตลับไว้ดีนะครับสำหรับผมนี่ผมจะแกะให้เพื่อนๆ ได้ชมชัดๆนะครับ เพื่อ ดูความสวยงามของเหรียญนะครับ แต่ว่าผมก็จะจับที่ขอบเหรียญนะครับ จะไม่โดนหน้าเหรียญนะครับ จะไม่ให้ ลายนิ้วมือไปติดที่ที่เหรียญนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นรอยนะครับ นี่ครับ ที่ตัวเหรียญก็จะมีตอกโค้ดนะครับ ตอกเป็น number เหรียญนะครับ หมายเลขนะครับ หมายเลขของเหรียญนะครับ นี่ครับ จะมีตอกตรงนี้นะฮะ หาเก็บสะสมได้นะครับ นี่ครับ แต่ต้องระมัดระวังมากเลยนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้ ไม่ได้ใส่ตลับนะครับ อยากจะให้เพื่อนๆดู พิจารณาดูความสวยงามของเหรียญนะครับ เหรียญสวยมากครับ พ่อหลวงรัชกาลที่เก้า พระพักตร์ตรงนะครับ พระพักตร์ตรงนะครับ สวยงามเลยนะครับ เหรียญก็จะมี มีมิตินะครับ จะมี พระบรมรูปก็จะนูนออกมาจากเหรียญนะครับ นูนออกมาครับ สวยงามนะครับ ปกติจะมีเป็นเป็นชุดนะครับ ถ้าหากสมมติว่าครบชุดก็จะมีราคาสูงนะครับ เหรียญนี้ ครบชุดก็คือจะมีกล่องแล้วก็มีใบเซอร์นะครับ ใบรับรองนะครับ ใบที่ ครบชุดที่ที่ที่แจ้งว่าผลิตเท่าไหร่อะไรจำนวนกี่กี่เหรียญอะไรเงี้ย เป็นใบนั้นนะครับ ถ้ามีใบนั้นด้วย แล้วก็มีกล่องมีอะไรครบก็ราคาก็จะสูงนะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็ มีแต่เหรียญมานะครับ เพื่อนๆทางบ้านก็ ส่งมาแลกนะครับ ให้ทางช่องของเราแลกไว้นะครับ เราก็แลกไว้ครับ สำหรับเหรียญนี้ ราคาณปัจจุบันนะครับ เพื่อนๆก็พอหาเก็บสะสมได้ในราคาเหรียญละ หกร้อยบาท ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ อยู่ที่สภาพความสวยความ พร้อมของอุปกรณ์ของกล่องของใบเซอร์นะครับ ตั้งแต่ราคาหกร้อยไปจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่ครับ อยู่ที่ความสวยของเหรียญแล้วก็อยู่ที่อุปกรณ์นะครับ หาเก็บสะสมกันได้นะครับ เพื่อนๆ เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมครับ เหรียญเจ้าแผ่นดินครับ เป็นเนื้อเงินขัดเงาสภาพสวยงามนะแบบนี้นะฮะ สำหรับ เพื่อนๆที่ มีอยู่แล้วก็สามารถเอาไปเลี่ยมทอง ขึ้นคอได้เลยนะครับ สวยงามนะครับ เหมาะสำหรับสุภาพสตรี แล้วก็เหมาะสำหรับ บุตรหลานนะครับ เพราะว่าขนาดไม่ใหญ่นะครับ ขนาด ยี่สิบแปดมิลลิเมตรนะครับ พอๆกับเหรียญสิบบาทนะครับ พอๆกับเหรียญสิบบาท น่าเก็บสะสมมากครับ น่า น่าหามาเก็บนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆรับชมแล้วได้ประโยชน์ ก็ฝากกดติดตามช่อง Cointhai เหรียญไทยไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชม คลิปต่อๆไปนะครับ ผมก็จะ หาข้อมูลดีๆมาเพื่อเป็นแนวทางในการเก็บสะสม เพื่อเป็นแนวทางในการหา เหรียญ มาเก็บสะสมของเพื่อนๆนะครับ ขอขอบพระคุณมากครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ